นี่พวกผมมาทำอะไรกันที่นี่นะครับ
ไม่ไหวยุงเยอะ
ยุงก็เยอะ เม็ดผักชีพร้อมแล้ว
เลย
ไฟก็มา
สวย
ยัง ยังไม่มีวี่แววจะหมด มีวี่แววจะหมดนะครับ
ดูดอกนี่ดิ ไหลมาไหลมาเรื่อยๆ ดอกนี่
ยัง ยังไม่มีวี่แววจะหมด
สุดยอดปิดท้าย สวยๆลามไปนู่นอีกครับนู่นลามไปนู่นอีก
นู่นนู่น
ลามไปเรื่อย
จุ๊กจุ๊กเขี่ยหน่อย
ลามไปเรื่อย มันจะยาวไป
จังหวะ
ครับ ยิ่งแคะยิ่งเจอ ซ่อนขนาดไหน ซ่อนดีขนาดนี้ยังเจอ มันขนาดแอบนะเนี่ย อยู่ในดินเราก็หาเจอ ดูสิดู ดูครับดู สุดยอดครับ ของเหลือ
ของเรือ นี่กระดาษของเรือ
เหลือเก็บเหลือเก็บเขา เอ้ย
โอ้โหเสียของ
เหลือของโอ้โหขาอย่างยาว ขายาวมากเลย
เปิดให้หมดเลย
นี่ไงโหนะ
อืมเปิดให้หมด ถ้าเป็นตะลงนี่ซุยเลยอะ
อืม ยังไงยังอยู่นี่ หนึ่งแปลงนะครับ
ที่
ประมาณเกือบสามโลนะครับ สุดยอดนะครับ
ตอนนี้
ส่งท้ายปี
ตอนนี้น่าประมาณเจ็ดแปดโล ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ทำอะไรกันครับวัยรุ่น
ไม่รู้นี่เขาเรียกว่าเห็ดหรือเปล่าไม่รู้ผมลองแคะมั่ว
ทำอะไรกันอะ ดงนี้ประมาณกี่โลครับดงนี้
น่าจะขั้นต่ำก็ประมาณสามโลครับ
เกือบสามโลนะครับนะดงเนี้ย
ได้ได้ได้ เดินเดินท้ายก็ดูดิ อย่างเงี้ย
สุดยอดมากดอกสวยครับ ดงนี้ประมาณสามโล
ดอกแค่นี้เอง
น่าจะไม่ขาด
อือหือ
เต็มคาราเบล
นำทีมด้วย สุดยอดครับ
เฮ็ดเฮ็ดระแวง
ทีมงานเฮตะแวง
ทีมงานเห็ดระแวงนะครับ
ตั้งตั้งชื่อทีมงานไปเลย
ยังไม่หมดนะครับ
เขามีทีมงานกันเลยที่ในกลุ่มบอก
กางร่มทำไม ฝน
ฝนมัน
ฝนมันตกเหรอโอ
ฝนฝนมันต้กพี่ฝนมันตก
แล้วใครเอาร่มมากางบนเขาเนี่ย โอ
ฝนตก้
ฝนตกฝนตกอ่าตกตกตก
ฝนตก